สวัสดีครับ เพื่อนครูที่เคารพรักนะครับ และท่านผู้ชมนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงมาตรการนะครับการเฝ้าระวังโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับของโรงเรียนเทพสถิตวิทยานะครับ กลุ่มงานบริหารทั่วไปนะครับ ซึ่งดูแลรับผิดชอบในส่วนของการเฝ้าระวังนะครับและการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ มาตรการของโรงเรียนนะครับก็จะมีการคัดกรองนะครับจุดคัดกรองที่หน้าโรงเรียนนะครับไม่จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะมีตอนเช้าสองประตูนะครับ ตอนเย็นก็ปล่อยออกสองประตูเหมือนกันนะครับ ก็จะมีครูเวรนะครับเฝ้าทั้งสองประตูนะครับแล้วก็มีสภาโรงเรียนนะครับ ช่วยคุณครูเวรนะครับในการวัดอุณหภูมินะครับ วัดไข้นะครับ ก็จะมีเจลล้างมือนะครับบริการที่หน้าโรงเรียนนะครับนะส่วนการวัดไข้นะครับวัดอุณหภูมินะครับเมื่อพบว่ามีนักเรียนนะครับไม่สบายหรือไอจาม มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็จะให้พักนะครับและก็สอบสวนนะครับว่าอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่นะครับนะอาจจะเป็นไข้หวัดหรือไม่สบายนะครับมีไอจามน้ำมูกนะครับก็จะส่งมาที่ห้องพยาบาลนะครับเพื่อที่จะพักนะครับแล้วก็รอผู้ปกครองมารับกลับบ้านนะครับ หลังจากนักเรียนเข้ามาที่โรงเรียนแล้วนะครับเราก็จะมีอ่างล้างมือนะครับตามจุดต่างๆนะครับ มีสบู่ไว้บริการนะครับ นักเรียนก็จะมีครูนักเรียนก็จะมีอ่างล้างมือนะครับประมาณ หกสิบ จุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางขึ้นอาคารก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการอีกครั้งนะครับอ่านะครับนั่นคือมาตรการในการเฝ้าระวังนะครับ ถ้าหากมีผู้มีอุณหภูมินะครับผิดปกตินะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไปนะครับ เราก็จะประสานไปที่ทางสาธารณสุขอำเภอนะครับเพราะว่าโรงเรียนเราอยู่ใกล้อำเภอไม่ถึงกิโลนะครับ ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ <coughs> ก็อยู่ใกล้กันนะครับ ก็จะประสานนะครับแล้วก็ทำการสอบสวนโรคนะครับ ถ้ามีความเสี่ยงก็จะส่งต่อไปที่ทางด้านสาธารณสุขนะครับนะ ตามปกติแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งทางเรียนเราก็เตรียมการนะครับ ในการทำแผนเผชิญเหตุไว้อยู่นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาตรการนะครับ ดี เอ็ม เอส ที ที นะครับ D ก็คือ distancing นะครับ distancing ก็คือเว้นระยะห่างนะครับ M ก็คือ mask นะครับ ทุกคนที่เข้ามาโรงเรียนก็จะสวม mask นะครับ H ก็คือนะครับ hand wash นะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ T นะครับคือ testing นะครับ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ T อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ ไทยชนะหมอชนะนะครับ คณะครูและนักเรียนก็โหลดแอปพลิเคชันนะครับ หมอชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ที่หน้าประตูโรงเรียนนะครับสำหรับการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อตรวจสอบไทม์ไลน์นะครับ ก็ถ้าหากโรงเรียนนะครับได้ปิดนะครับ หรือ อไม่สามารถจัดการเรียนการสอนตามปกติได้นะครับ ท่านผู้อำนวยการก็มีแผนรองรับนะครับ ก็คือการสอนแบบออนไลน์นะครับ ออนไลน์ on air นะครับ มีหมดนะครับ นักเรียนจะได้เรียนตลอดเวลานะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีคุณครูบางส่วนนะครับ ที่ยังสอนออนไลน์ควบคู่กับ onsite นะครับ onsite ก็คือสอนในห้องเรียนนะครับ และก็มี on demand นะครับ เรามีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแผนเผชิญเหตุนะครับ หรือการซักซ้อมความเข้าใจระหว่างครูนะครับ นักเรียนผู้ปกครองนะครับ ก็จะทำการพัฒนานะครับ และก็ไม่ให้เป็นอุปสรรคนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ นักเรียนและบุคลากรทุกคนนะครับ ในโรงเรียนเทพสถิตวิทยานะครับ จะมีความสุขปลอดภัยจากโรคติดต่อกันทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ